สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมจาก SB Motor นะครับ วันนี้มีรถตักหน้าขุดหลังมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่หารถตักหน้าขุดหลัง หรืออยากรู้ว่ารถพวกนี้มีรูปลักษณ์การทำงานแบบไหนวันนี้มีมาแนะนำนะครับ เป็นรถตักหน้าขุดหลังยี่ห้อ TEREX นะครับ เดี๋ยวผมซูมยี่ห้อให้ดู TEREX นะครับ TEREX นะครับ ตักหน้าขุดหลังรุ่นเขานะครับ รุ่น 820 นะครับ 820 ซึ่งค่อนข้างจะหายากนะครับ มีน้อย เป็นรถสัญชาติอังกฤษนะครับ สัญชาติอังกฤษ คือผลิตที่อังกฤษเหมือนยี่ห้อ JCB นะครับ รถ ดังๆของตักหน้าขุดหลังก็คือ JCB นะครับ ที่เรานิยมเรียกกัน บางคนเรียก JCB แทนรถตักหน้าขุดหลังเลย ก็คือรถยี่ห้อ JCB แต่ตัวนี้เป็นยี่ห้อ TEREX นะครับ เป็นสัญชาติอังกฤษเหมือนกันครับ รถอังกฤษ เขาค่อนข้างจะดังนะครับ ตัวนี้อะไรก็ body คล้ายๆกัน อะไรก็เทียบเคียงกันได้เลย เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 4 สูบเทอร์โบ รหัสรุ่น 820 นะครับโมเดลเดี๋ยวผมพาดูในเพจ 820 ปี 2007 รถคันนี้น้ำหนักประมาณ 8 ตันนะครับ 8,000 กิโล สามารถขุดได้ตักได้นะครับ ตัวนี้ทำงานได้เลย บูมสไลด์นะครับ บูมขุดของเขาสามารถสไลด์ซ้ายขวาได้ เก๋งกระจกมนนะครับ กระจกโค้ง เป็นโฉมค่อนข้างใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ขับเคลื่อน 2 ล้อได้ ขับเคลื่อน 4 ล้อได้นะครับ บุ้งกีก็ประมาณ PC 60 4 ฟัน 4 ฟัน 60 บุ้งกีไม่ ขาดไม่ฉีกนะครับ ไม่มีปะผุมา แขนไม่มีดามนะครับ มีรอยสนิม ตามการใช้งานบ้างนะครับ แต่ไม่หักนะครับ ผมพาดูแกนไฮดรอลิก ว่ามีรอยตามมดรอยสนิมไหมนะครับให้ดูเลย สะท้อนแสงนิดหนึ่งไม่มีนะครับ ตัวนี้แกนยังใสๆอยู่ เนียนเลย ตัวนี้ TEREX รถอังกฤษนะครับ ตัวนี้มีเล่มคู่มือทะเบียนเลยนะครับ จดทะเบียนจดภาษีแล้ว สามารถโอนทะเบียนได้ เดี๋ยวผมพาดูภายในสำหรับใครที่อยากหารถอเนกประสงค์ราคาไม่แพงนะครับ เอาไปทำงานหน้างานไซต์งานก่อสร้าง หรือตักอยู่ลานดินลานทรายบ่อดินบ่อทราย ตักยางนะครับ ตักข้าวตักแกบได้เลยนะครับ ตัวนี้มีเก๋งแอร์ด้วยนะครับ เครื่องทรงเครื่องเสียง น่าจะใช้ไม่ได้ละเพราะว่าไม่ได้ใช้กันนานน่าจะลองต้องมาให้ช่างเครื่องเสียงติดดูนะครับ กับระบบแอร์น่าจะต้องเช็คแอร์ความเย็นนะครับ ตัวนี้ใบปัดน้ำฝนนะครับ เป็นกระจกนะครับนี่ที่เห็นใสๆนี่กระจกนะครับ เปิดแอร์ทำงานได้ แล้วก็ระบบ เดี๋ยวผมพาดูสั่นนิดนึง ขออภัยนะครับ การสตาร์ทมีปุ่ม ให้เล่นนะครับ บอกความเร็วบอกน้ำมัน บอกความร้อนนะครับเกจความร้อนสตาร์ทปุ่ม ควบคุมต่างๆปุ่มแจ้งเตือนต่างๆเบาะก็หันได้360องศานะครับ เป็นระบบควบคุมจอยสติ๊กนะครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่ระบบนี่หมด การทำงานคล้ายๆรถเราเลยนะครับไฟลงไฟเลี้ยวเปิดไฟ เกหน้าปัด เป็นเกแสดงจอหมดนะครับ มีปุ่ม ก็การทำงานคล้ายๆกับ JCB นะครับแบบเดียวกัน body นี้ 80% นี่จะเป็นเหล็กนะครับ จะมีบางที่เป็นไฟเบอร์ก็คือซุ้มล้อ นี่ถ้าเป็นไฟเบอร์นี่ข้อเสียคือจะชอบแตกนะครับ แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นเหล็ก เคาะตัดเหล็ก โค้งเอาเดียวครับ ยางนะครับสำคัญเดี๋ยวพาดูยางเขาเบอร์ 16.9 ขอบ 28 นะครับเท่ากันกับโคมัสุ ตักหน้าขุดหลังเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบของ TEREX เขาเลยนะครับตัวนี้ อ้าวสำหรับใครที่สนใจ ตัวนี้รถปี 2007 นะครับ ราคานี่เท่าๆกับรถคูโบต้าเลยครับนี่ รถใหญ่เริ่มเทิม8 ตันขนาดนี้ทั้งขุดได้ทั้งตักได้ ขับ 2 ได้ขับ 4 ได้มีเก๋งแอร์ ระบบไฮดรอลิกรอบคันนะครับ4 สูบเทอร์โบมีเล่มทะเบียนพร้อม อ้าวตัวนี้บอกราคาเลยสำหรับใครที่หาไปใช้ยาวๆหรือไปใช้รับจ้างนะครับ ราคาที่ 380,000 บาท 380,000 บาทย้ำอีกทีนะครับมีคันเดียวสำหรับใครที่สนใจหารถพวกนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้นะครับระบบลืมบอกไฮดรอลิกขาค้ำมีนะครับแขนสไลด์ได้การทำงานปกติตัวนี้ ทำงานได้เลยทางเราขออนุญาตขายเงินสดนะครับไม่ได้รับจัดไฟแนนซ์ ก็ ใครที่สนใจโทรมาถามได้นะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้ หรือสอบถามทางไลน์ เดี๋ยวมีไลน์ด้านล่างนะครับแอดมาได้หรือฝากข้อความไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้นะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยก็ขออภัยนะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่นานๆมีมาที งานอเนกประสงค์ก็คันนี้เลยนะครับราคานี้จะถูกกับปิกอัพแล้วครับนี่ แต่ทำงานได้วันหนึ่งรับจ้างนี่ 7-8 พันนะครับนี่ แล้วก็ประหยัดด้วยครับเครื่องยนต์4สูบ อ้าวสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาได้นะครับฝากข้อความมาได้ราคาย้ำอีกทีนะครับ 380,000 บาทเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับมีทะเบียนไม่ใช่รถมีอินวอยซ์ มีทะเบียนสามารถโอนขนส่งได้บุงกีไม่ฉีกไม่ขาดไม่มีรอยดามนะครับตัวนี้ ฟันบุงกีครบ อ้าว โอเคสำหรับใครที่สนใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับสำหรับ คลิปต่อไปเป็นรถคันไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดู อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ SB Motor ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ